เดี๋ยววันศุกร์นี้เนี่ยเซเลนสกี้จะเดินทางไปทำเนียบขาวเพื่อที่จะไปคุยกับทรัมป์ หลักๆเลยเนี่ยนะก็คือการจะไปดูว่าตกลงสหรัฐจะให้โทมาฮอว์กหรือเปล่าซึ่งชัดเจนแล้วนะว่าสหรัฐคงจะให้ขีปนาวุธโทมาฮอว์กแต่ว่าจะให้เท่าไหร่เท่านั้นเอง แล้วจะพอหรือเปล่ากับการที่ยูเครนจะเอาไปโจมตีจุดยุทธศาสตร์สำคัญเพื่อให้ตัวเองมี upper hand นะหรือว่าความได้เปรียบเพิ่มเพิ่มขึ้นมา วันนี้นะมีรายงานจากสำนักข่าว Financial Times เอฟ ที ของสหราชอาณาจักร บอกว่า ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าการเจอกันระหว่างเซเลนสกี้กับทรัมป์ในวันศุกร์นี้เนี่ยจะเป็นการคุยรายละเอียดว่ายูเครนจะได้โทมาฮอว์กกี่ลูกและเป้าหมายที่อนุญาตให้โจมตีเป็นอะไรบ้าง เอฟ ที รายงานนะคะบอกว่าดูเหมือนว่าสหรัฐจะให้โทมาฮอว์กยูเครนประมาณ ห้าสิบ ลูก ซึ่งไม่เพียงพอต่อการให้ยูเครนขึ้นมาฝ่ายได้เปรียบอย่างแน่นอน เพราะอะไร Financial Times บอกว่าเพราะว่า stockpile นะคะหรือว่าคลังอาวุธที่มีโทมาฮอว์กเนี่ยมันมีอยู่แค่ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกเท่านั้นเอง แล้วสหรัฐเนี่ยไม่อยากให้เยอะอยากจะเก็บไว้เผื่อเผื่อเกิดอะไรที่ตัวเองจะต้องใช้ ก็เลยให้แค่ห้าสิบ นะคะ แล้วการให้เนี่ยไม่ได้เป็นการให้เปล่านะก็คือเป็นการให้นาโต้ซื้อแล้วก็นาโต้ก็ไปบริจาคให้กับยูเครน ให้ห้าสิบลูกเนี่ย Financial Times เขา Financial Times เขาก็วิเคราะห์ว่ามันไม่น่าจะพอเพราะว่าจุดที่ ยูเครนอยากจะโจมตีเนี่ยมันเป็นจุด ที่เขาเรียกคลังเก็บอาวุธหรือจุดยุทธศาสตร์อย่างเช่นไอ้พวกโรงงานผลิตโดรนอะไรต่างๆเนี่ยมันน่าจะต้องใช้มากกว่าห้าสิบลูกแต่ว่า ห้าสิบลูกเนี่ยก็ไม่ได้แย่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์นะคืออาจจะไม่ได้ เอาไปใช้จนกระทั่งทำให้ตัวเองมีความได้เปรียบขึ้นมาแต่ว่านี่คือการให้เชิงสัญลักษณ์เพื่อเป็นการบอกกับรัสเซียว่า นี่คือการยกระดับ การช่วยเหลือยูเครน ในวันที่รัสเซียยังไม่ยอมนั่งคุยหรือนั่งเจรจากับยูเครนนะ แต่ที่น่าสนใจก็คือ Financial Times เขาบอกอย่างนี้บอกว่าถึงแม้ว่าอาจจะได้โทมาฮอว์กแค่ห้าสิบลูกและอาจจะไม่พอในการทำให้ยูเครนกลับมามีแต้มต่อได้เนี่ย สิ่งที่ อาจจะได้เป็นกอบเป็นกำมากกว่าขีปนาวุธโทมาฮอว์กเนี่ยคือขีปนาวุธอีกตัวหนึ่ง นั่นก็คือ เจ เอ เอส เอส เอ็ม นะฮะ เจ เอ เอส เอส เอ็ม เนี่ย Financial Times เขาบอกว่า สหรัฐมีในคลังเยอะกว่า เยอะกว่าโทมาฮอว์กมาก เพราะฉะนั้น อาจจะได้ตัวนี้ ไปเป็นกอบเป็นกำแล้วทำให้ยูเครน มีข้อได้เปรียบมากขึ้นนะพาไปดูนิดนึง เจ เอส เอส เอ็ม มันคืออะไร มันเป็นขีปนาวุธร่องหน ชนิดจากอากาศสู่อากาศแปลว่าต้องยิงจากเครื่องบิน ก็เอาไปติดกับเครื่องบิน รบ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกตระกูล F นะคะ ถามว่า ยูเครนมีไหมมี ยูเครนมี เอฟ สิบหก อยู่ประมาณสองฝูงนะได้รับบริจาคจากเนเธอร์แลนด์แล้วก็ชาติใน นาโต้ทางยุโรปนะ ก็คือตอนนี้สิ่งที่ชาตินาโต้ในยุโรปทำ ปลด ประจำการ เอฟ สิบหก แล้วก็สั่ง เอฟ สามสิบห้า เขาสั่งล่วงหน้าไว้แล้วอย่างเดนมาร์กเนี่ยสั่งไว้หลายปีแล้วแล้วก็ มีอีกหลายประเทศที่สั่ง เอฟ สามสิบห้า ไว้แล้วพอได้รับ เอฟ สามสิบห้า ปั๊บก็จะปลดระวาง เอฟ สิบหก แล้วก็ไป pimp up ก็คือไป ไปเขาเรียกไปไป ไปปรับแต่งนะแล้วก็ส่งให้ยูเครนยูเครนได้รับมาแล้วสองฝูงแล้วก็คาดว่าจะได้อีกในเร็วๆนี้อีกหลายฝูงจากทางเดนมาร์กนะคะ อันเนี้ยไอ้ เจ เอ เอส เอส เอ็ม เนี่ยเขาบอกว่าไอ้ เอฟ สิบหก ที่ได้มาเนี่ยเขามีการปรับแต่งให้มันสามารถติด เจ เอ เอส เอส เอ็ม ได้ โดย เจ เอส เอส เอ็ม เนี่ยนะ ก็จะเป็นขีปนาวุธที่ทำให้ยูเครนมีแต้มต่อได้ประมาณหนึ่งนะคะมันเป็นขีปนาวุธที่ประจำการในกองทัพสหรัฐ ตั้งแต่ปี สองพันเก้า นะปัจจุบันมีไม่กี่ประเทศที่มีใช้ ก็มีสหรัฐมีออสเตรเลียมีฟินแลนด์แล้วก็โปแลนด์นะคะตัวขีปนาวุธเนี่ยสามารถเจาะเป้าหมายที่มีความแข็งแรงได้เพราะติดหัวรบขนาด สี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัม พิสัยการโจมตี สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรแต่ว่าบางรุ่นนะ ถ้าขยายออกไปเนี่ยซึ่งยังไม่แน่ใจว่าสหรัฐจะให้ตัวไหน บางรุ่นเนี่ยโจมตีได้ไกล พัน กิโลเมตรแล้วรุ่นล่าสุดก็คือ เอ จี เอ็ม หนึ่งห้าแปด เอ็กซ์ อาร์ เนี่ยเดินทางได้ไกล หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตร ในส่วนที่ยูเครนจะได้เนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นตัวไหนนะแต่ว่า ก็คง ก็คงก็คง ไม่ตัวไม่ไม่รุ่นล่าสุดก็คือรุ่นกลางๆนะฮะเพราะว่า ถ้าเป็นรุ่นที่ได้แค่สามร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรเนี่ยยูเครนเขาก็มีของเขาเองอยู่แล้วนะก็คือไอ้ตัวที่ชื่อเนปจูนกับฟลามิงโก ทีนี้ ไอ้ไอ้ตัว เจ เอส เอส เอ็ม เนี่ย ผู้เชี่ยวชาญเขาระบุนะคะบอกว่า ถ้าเกิด ยูเครนได้มาเนี่ย จุดที่จะเป็นเป้าหมายของการโจมตีเนี่ยมันจะเป็นจุดที่ ฟลามิงโกกับเนปจูนเนี่ยไปไม่ถึงนะฮะ อย่างเช่น ไปโจมตีคลังอาวุธในดินแดนรัสเซียหรือไม่ก็เอาไปใช้ในคาบสมุทรไครเมีย นะ คาบสมุทรไครเมียก็ถูกยึดไปเมื่อปี สองพันสิบสี่ นะตอนนี้ก็เป็นฐานทหารที่สำคัญกองเรือทะเลดำของเอ่อทางรัสเซีย โดย ในส่วนของ เอ่อ เจ เอ เอส เอส เอ็ม เนี่ย มีการบอกเหมือนกันบอกว่าถึงแม้ยูเครนจะได้จากสหรัฐแล้วเนี่ยแต่ว่ามันมีข้อจำกัดบางอย่างนะที่ยูเครนอาจจะไม่สามารถใช้ขีปนาวุธตัวนี้ได้ในการทำลาย เป้าหมายบางเป้าหมายที่ยูเครนอยากจะทำลายมานานอย่างเช่นสะพานเคียชนะสะพานเคียชเนี่ยเป็นสะพานที่เชื่อมระหว่างรัสเซียแผ่นดินใหญ่กับคาบสมุทรไครเมีย ยูเครนเนี่ยจ้องที่เนี่ยมา พอสมควรแล้วแล้วเคยทำลายได้นะไอ้ฐานสะพานตอนนั้นที่ใช้ไอ้ไอ้ไอ้โดรนทะเลเนี่ยไปทำลายแต่ว่า รัสเซียก็ซ่อมแซมใช้ได้เหมือนเดิมคือ คือหลังๆเนี่ยเราเห็นยูเครนโจมตีในไครเมียหนักขึ้นนะมีการโจมตีคลังน้ำมันมีการตัดกำลังเพราะว่าแถวนั้นเนี่ยก็คือไอ้แหล่งส่งต่อกำลังอาวุธแล้วก็ยุทโธปกรณ์รวมถึงน้ำมันมาให้ทหารรัสเซียตาม จุดที่ต่อไปก็คือเคอร์ซอนกับชาโปริเซีย เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าถ้าเกิดได้ขีปนาวุธตัวนี้ของสหรัฐมาเนี่ยการใช้เนี่ยอาจจะมุ่งเป้าไปที่ไครเมียเป็นหลักแต่ถ้าเกิดจะโจมตีสะพานเคียชเนี่ย มันจะไม่ได้ผลนะเพราะว่าประสิทธิภาพมันยังไม่ถึงมันเคยมีการพูดถึงเอ่อเรื่องของขีปนาวุธอีกตัวหนึ่งที่ชื่อ ทอรัสนะ ทอรัสนี่เป็นของเยอรมนีทีนี้ความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้คือไอ้ไอ้ทอรัสเนี่ย พี่นางไม่พูดถึงเรื่อง ประสิทธิภาพมันก็แล้วกันแต่ว่ามันเป็นตัวที่เขาเรียกว่าน่ากลัวมากตัวหนึ่งในคลังอาวุธของชาติตะวันตกนะ ถึงขนาดว่า ปูตินเคยออกมาพูดว่าถ้าเกิดเยอรมนีให้เนี่ย แสดงว่าเยอรมนีจะประกาศสงครามกับรัสเซียโดยตรงเพราะว่าถ้าเกิดเยอรมนีส่งให้เนี่ยการใช้เนี่ยมันต้องเอาทหารเยอรมันเนี่ยเข้าไปประจำการเพื่อที่จะช่วยในการเขาเรียกว่าปล่อยขีปนาวุธนะเพราะว่าทางยูเครนอาจจะยังไม่มีศักยภาพในการทำเช่นนั้น รัฐบาลก่อนหน้า นายกรัฐมนตรีเฟรดริกมาสก็คือโอลาฟซอลเนี่ย เสียงแข็งมากว่ายังไงก็ไม่ให้ ยูเครนเนี่ยอยากได้ตัวนี้มานานแล้วไอ้ตอรัสเนี่ยขอฉันเถอะขอฉันเถอะ อังกฤษให้ Storm Shadow อ่าสหรัฐให้ Attack M เยอรมนีมีตัวจี๊ดนะเยอรมนีมีตัวจี๊ดก็คือไอ้ตัวเอ่อเอ่อตอรัสเนี่ยแต่ไม่ยอมให้โอลาฟซอพูดเลยนะคะบอกว่าไม่มีทางลืมไปได้เลยคุณไม่ต้องมาขอเพราะว่า ถ้าเกิดให้ไปปั๊บเนี่ยรัสเซียเนี่ยเอาเป็นข้ออ้างแน่ๆว่าเยอรมนีสนับสนุนสงครามอย่างเต็มตัวเพราะมันต้องส่งทหารเยอรมันเข้าไป operate ทีนี้ความน่าสนใจมันอยู่ที่ตอนที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่มามามารับตำแหน่งแทนโอลาฟซอลเนี่ยเฟรดริกแมสเนี่ย วันที่รับตำแหน่งพูดเลยนะไปให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวทางทีวีแล้วก็บอกว่า นักข่าวถามว่า คือคือเฟรดริกแมสเนี่ยมีจุดยืน เรื่องยูเครนเนี่ยแข็งขันกว่าโอลาฟ ชอลนะคือเด็ดขาดกว่า แกพูดตั้งแต่ก่อนจะเป็นนายกด้วยซ้ำไปว่าถ้าเกิดเป็นนายกเนี่ยจะให้ทอรัสกับยูเครน พอขึ้นมาเป็นนายกปั๊บนักข่าวก็ถามว่ายังจะให้อยู่หรือเปล่า แกตอบบอกว่าให้ปรากฏว่าเสียงแตกในพรรครัฐบาลนะ ซี ดี ยู ของเฟรดริก แมสเนี่ย ตอนที่ตั้งรัฐบาลได้จำได้ไหมว่าโหกว่าจะรวมเสียงกันได้เพราะว่า คะแนนชนะเนี่ยมันไม่เด็ดขาด พรรคฝ่ายขวาก็คือเอ่อ เอ เอฟ ดี เนี่ยได้มาเสียงคะแนนเยอะมากแล้วก็ ซี ดี ยู เนี่ยคือแบบตั้งรัฐบาลกว่าจะตั้งได้ต้องไปรวมกับอีกหลายๆพรรค ทำให้เฟรดริก แมสเนี่ยไม่ได้มีเขาเรียกเอ่อ ฉันทามตินะแบบเด็ดขาดในสภา ปรากฏเพื่อนไม่เอาด้วยพรรครัฐบาลไม่เอาด้วยว่าส่งไปทำไมทอรัสเธอจะดึงเยอรมนีเข้าสงครามนะแกก็เลยถอยไป ปรากฏเมื่อคืนนี้มันมีข่าวนี้ออกมาคือมันเหมือนยุทธวิธีของทรัมป์เนี่ยก็คือว่าพยายามจะบีบรัสเซีย ถ้าให้ ขีปนาวุธเอ่อ ตัวอะไรวะโทมาฮอค ถึงแม้จะเป็นให้เชิงสัญลักษณ์ห้าสิบเนี่ยแต่ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองไปที่รัสเซียว่าสหรัฐเอาจริง แต่ทรัมป์บอกว่าฉันจะไม่ทำคนเดียวเยอรมนีต้องช่วยด้วยเมื่อคืนมันก็เลยมีข่าวออกมาบอกว่าตอนนี้สหรัฐกำลังกดดันเยอรมนีว่าเราต้องทำแพ็คคู่ ก็คือว่าถ้าฉันจะต้องให้โทมาฮอคอ่ะเธอต้องให้ ทอรัสกับยูเครนด้วย แรงกดดันจะได้มากขึ้นเพราะไอ้ตัวสองตัวเนี้ยเป็นตัวที่รัสเซียไม่อยากได้ยินเลย เวลาพูดถึงทอรัสเวลาพูดถึงอีอีโทมาฮอคเนี่ยเราจะเห็นท่าทีของเครมลินออกมาบอกว่าลองสิอย่าแหยมนะอันนี้มันคือเส้นแดงทรัมป์ก็เลยบอกว่า เยอรมนีมันมีข่าวนะเนี่ยพี่นาเอาข่าวจาก Nexter มาให้ดูเป็นข่าวของสำนักข่าวในยุโรปตะวันออกเขาบอกว่าตอนนี้ทรัมป์ is increasing pressure on Germany to finally deliver Taurus missile to Ukraine สหรัฐภายใต้การนำของทรัมป์กำลังบีบเยอรมนีหนักขึ้นเรื่อยๆกดดันหนักขึ้นเรื่อยๆให้ส่งทอรัสให้กับยูเครน เพื่อที่ว่า จะได้ เป็นแพ็คคู่ไม่ใช่ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะ ขอหนึ่งได้สอง จะได้ บีบรัสเซีย ให้ รู้สึก จนมุมให้มากขึ้นนะฮะ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นความเสี่ยงหรือเปล่าเป็นความเสี่ยงทางการเมืองของเฟรดริกแมสหรือเปล่านะว่าถ้าเกิดให้จริงๆเนี่ย มันจะทำให้ การเมืองในเยอรมนีเนี่ยสะเทือนหรือเปล่า เพราะว่าพรรครัฐบาลพรรคร่วมเนี่ยเขาไม่เอา เฟรดริกแมสเนี่ยอยากจะให้นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูว่าแรงกดดันจากทำเนียบขาวเนี่ยจะทำให้เยอรมนีเนี่ยจะต้องทำอะไรบางอย่างที่เป็นการขัดใจ คนกลุ่มหนึ่งในประเทศแล้วก็พรรคการเมืองร่วมรัฐบาลหรือเปล่านะฮะ อันนี้เดี๋ยวต้องจับตาดู คือทรัมป์เนี่ยพูดทำนองว่าเนี่ยมันเป็น joint effort to end the war in Ukraine เป็นความพยายามร่วมเพื่อยุติสงครามในยูเครนคือจะให้ฉันทำอยู่ประเทศเดียวอ่ะฉันก็มีมีแค่เนี้ยนะถ้าเธอช่วยด้วยเนี่ยมันก็จะเป็นแรงกดดันได้มากขึ้นคือทรัมป์เนี่ยตอนนี้มองว่า หนทางในการยุติสงครามในยูเครนเนี่ยก็คือต้อง equip ต้องติดปีกให้ยูเครนมีความเข้มแข็งทางการทหารแล้วก็ทำให้รัสเซียเนี่ยพอเสียเปรียบได้นะพอเสียเปรียบปั๊บเนี่ยก็เชื่อว่ารัสเซียจะขึ้นโต๊ะเจรจาด้วยความเชื่อแบบเนี้ยก็เลยส่งจะให้โทมาฮอคกับยูเครนแล้วก็ไปบังคับให้เยอรมนีต้องให้ทอรัสกับยูเครนด้วยเดี๋ยวดูวันศุกร์ว่าตกลงจะได้หรือเปล่านะฮะ